โอเค สวัสดีวันฮาโลวีนนะครับ ของทุกปีก็วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม นะครับ เป็นเดือน เป็นเดือน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเดือนสิบนะครับ เป็นวันสุดท้ายของเดือน นะครับ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ ซึ่งทุกปีเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าวันฮาโลวีนนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะในต่างประเทศก็จะมีการจัดงานวันฮาโลวีน นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับแต่งตัวเป็นผีอะไรก็ได้ที่เราชอบ ว่าจะเป็นผีในต่างประเทศอ่ะมีหลายรูปแบบนะครับนะให้เราสามารถใส่ได้เลย นะครับ ก็ฝนเพิ่งตกไป ลมหนาวก็เริ่มเข้ามาแทนที่แล้ว นะครับพรุ่งนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเข้าหน้าหนาวนะครับ ก็คือหน้าหนาวจะไม่มีฝนนะครับ มีแค่ร้อนกับ หนาวแค่นั้น นะครับ หรือว่าจะหนาวทั้งวัน นะครับ ยิ่งถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ย เวลาตื่นมาอาบน้ำช่วงตีสี่ตีห้าเนี่ยโอ้โหเนี่ย ขณะผมเดินไปเดินมาเนี่ยลมยังพัดเลย นะครับเขาเรียกว่าลมหนาว นะครับ เริ่มเข้ามาในในประเทศไทยแล้ว นะครับนะ เป็นไงมั่งฮะวันฮาโลวีน นะครับ เป็นวันที่ใครหลายคนรอคอย นะครับ และเป็นวันสุดท้ายของเดือนตุลาพรุ่งนี้ก็เข้าสู่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วมาก ปีนี้เหมือนไวกว่าทุกปีนะครับ ผมยังทำใจไม่ได้เลย โห มันผ่านไปไวขนาดนั้นนะท่านผู้ชม โห ไวแบบไม่ทันตั้งตัว พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนเกิดของผมเอง อ่า ใครเกิดเดือนพฤศจิกายนก็ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกด้านล่างได้ว่าอ่ะผมเกิดเดือนพฤศจิกานะครับ เราคือเพื่อนกันนะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะมาบอกว่าวันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะครับ บางคนก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน บางคนก็ไปงานที่เขาจัดฮาโลวีน อย่างที่สระบุรีตอนนี้เนี่ยนะครับ ฝนไม่น่าตกนะครับ จัดงานปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับ คือให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เข้าไปเอ่อแบบใส่ชุดอะไรก็ได้ จะเป็น ฟักทองเป็นผีนู่นผีนี่ที่เราชอบนะครับ ได้หมดเลยนะ โอ้โห ฟ้าแลบ นะครับ นี่แหละวันฮาโลวีนมันต้องแบบนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ ถ้ายืนอย่างเงี้ย มีสิทธิ์จะโดนฟ้าผ่าได้นะครับ เพราะว่าถือโทรศัพท์มาด้วยเนี่ยเราก็กลัว นะครับนะ ฝนก็เพิ่งหยุดตกไป ตกแป๊บเดียวนะครับ ตกไม่เยอะนะนะครับ โอเค อุ้ยขนลุกมาก นั่นแหละวันฮาโลวีนจะเป็นอย่างนั้น นะครับ ฟ้าแลบใช่เลยขนลุก โอเค วันนี้ก็ขอลำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะฮะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า